สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อยกินแซบนะจ๊ะ วันนี้มาเจอจ้า
โอ้บรรยากาศเกือบฟ้าเกือบฝนคือเก่าพี่น้อง
แม่อ้อยกินข้าว
ตอนนี้เวลา
ผักต้มจ้ะ
น้ำอีกวะเนี่ย
ต้ม ปลานิ่น
แม่อ้อยกินข้าวต้ม
ปลาทูแมวจ้ะ ปลาทูแมว
ใส่น้ำผู้อื่นบ่
ผมมีแต่ว่าหน้าโคกหน้าห้วยหน้าอย่างไรก็มี เขาใส่หน้าผู้อื่นครับ
มากินข้าวกันจ้ะ
เอา วิธีการหาขี้เดียนครับผม ง่ายๆ หม่องใดมีดินหม่องนั้นแหละครับ มีขี้เดียน เพราะว่าขี้เดียนบ่อยู่นำปูนครับ เฮ้ย รู้เรื่องแล้วเว้ย มาอยู่กันแล้ว
ครับ ปลาป่น
นี่ ขี้เดียนบ่อยู่นำดินดำครับพี่น้อง
มาจ้ะ ว่าจะกินข้าวเหนียว พี่ปุ้ยลักข้าวเหนียวไปแล้ว <laughs> เจ็บปาก
มาหาก่อน
แบบ มาจ้ะ อันนี้แซ่บคักเด้อ
เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังตามหาขี้เดียนไปนะครับ
ปลาจ่อม ปลาจ่อมขั่ว ใส่กับไข่ กินกับบักสะหม้อ บักสะหม้อบ้านเฮา ครับ ฟังเสียง ตุ้ย มาพี่น้อง ตุ้ยคำใหญ่ๆ ขออนุญาตใส่มือกินเลยจ้ะ
ของพี่แหละ
ตัวน้อยเจ็บปาก พอดีเจ้าปากเปื่อยเต็มปาก กินยังบ่ค่อยได้ บักสมหม้อ
น้ำ
ก็สิออกเปรี้ยวๆหน่อย เพราะว่ากินไปก็สิออกหวาน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เคี้ยวไปก็สิเริ่มหวาน
นั่งลง นั่งลง แก้วนะ
แซ่บ น่ะ ผักสดๆ ผักกระถินเฮา
เฮีย เอาน้ำ
โอ้ย
อ่ะน้ำ ไป ไปพอ
โอ้ย ไม่โดนหรอก มันนี่ก็จะเป็น ผักบุ้ง ผักบุ้งหน้า
นั่งนี้แหละ
เอาไปต้ม
นั่งนี้
พริกกะปิแซ่บ
เอาข้าวไหม เอาบ้วนบ้วนบ้วนเออ นะบ้วน บ้วนปากก่อน
มะเขือ
บ้วนนะบ้วน
แล้วก็พริกกะปิ
โอเคพอละนะ พอแล้วมา
บ้านหนูมียิงปืนด้วยนะ
กินข้าวอยู่
ใครซื้อมา
แม่ซื้อมา
ไม่ใช่น้องควายซื้อเอง
ครับ
เสือกีตาร์ เสือกีตาร์
เป็นจังไหน เจ็บปาก สงสาร
อะไรดูดิ บายบายครับเหมือนกัดฟัน บายบาย เอาขาก่อนนะ
ป๊า
เบิ่งหนึ่งเบิ่ง สวัสดีครับยัง
แม่ตรงนี้
สวัสดีครับ
ข้างล่างมันรูๆอ่ะ
พ่อกับน้องพีกินแซ่บปะครับ
ไม่เป็น
น้องพีเจ็บปากอยู่ครับ กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ เผ็ดเผ็ดจะเอาไหนนี่เหรอ อันไหนอ่ะ เนี่ยมันเผ็ด เนี่ยอันนี้แม่เอาให้เนี่ย อันนี้เหรอ อ่ะนั่ง
เอาปลาทู
อันนี้แม่เด็ดให้เด็ดให้ ของหนูนั่นแหละ อ่ะนี่นี่นี่อ่ะ มันเป็นก้างมันเป็นก้างเดี๋ยวมันปักคอ มันเป็นก้างมันปักคอเนี่ยมันปักคอเอานิดเดียวพอเอากินกับข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวอยู่ไหนข้าวเหนียวหนูอยู่ไหน เอาฝาฝาฝา
แค่นั้น
เออ
ต้นข้างบ่
ก้างเลยลูก
เดี๋ยวอ่ะ ยาย ใจเดี๋ยวอ่ะ ยายเดี๋ยวเหรอ
ตามัน
ใจเดี๋ยวเหรอ ใจเดี๋ยวเหรอ
ครับ เบาอย่างวะ มะเขือ
อุ้ย
มะเขือต้ม ให้เขาค่ะใหม่ๆ
แม่ ของเล่นแบบนี้ของน้องพีอยู่ไหน หรือว่า น้องพีเล่นไม่เก็บ แล้วล่วงช่อง อ้าว
พี่
อ๋อเลย
มาก้าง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  ก้างก้างก้าง
นะ
เอานี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้แม่บีให้แม่บีให้ บีให้ตรงนี้
เป็น
ก้างมันจะปักคอ มันเป็นปลาทู ก้างอันนี้ตัวนี้นี่ก้าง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  นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่
อันนี้ก้างอันนี้ก้าง บอกว่าก้างก้างก้าง เอานี่เสร็จแล้วนี่ มันเป็นปลาทูก้าง โอ้ย
ก็ไม่น่าผ่านเลย
ช่องแสงช่องบาง
อืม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  อืม เอาข้าว มาขอพ่อตัวนึงให้พ่อตัวนึงมาให้พ่อตัวนึง
ไข่ตุ๊กตาค่ะ
โอเค ไปกินข้าวด้วยไป ตุ๊กตาตัวเท่าไหร่คะ
5 บาท
5 บาทกินข้าวด้วยนะคะแม่ค้า
ค่ะ
คุณจะมานี้
ตังไปซื้อข้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
10 ตัว
ก้างลูก
น่าจะไปไหนต่อไม่ได้แล้วครับ
กินไม่ได้นะ
คุณได้เท่าไหร่
อุ้ย
20 หลังครับ
นี่ค่ะตังค่ะ
เลยอม
คาดว่าคุณจะได้ประมาณ
โอเคค่ะ ตังทอนเหรอคะ
ใช่ตังทอนที่มันร่วงตรงไป
ค่ะ
พี่กินอะไรน่ะ ก้าง ใครออกใครออก ใครออกใครออกใครออก เจ็บละเจ็บละ เอาไปเลยป้า มาไหมไหนดูดิ นี่นี่นี่ก้างนี่ก้างกินแค่นี้อ่ะกินแค่นั้นพอ ข้าวหนูนี่ ข้าวหนูนี่โอ้ยอร่อยนี่อร่อยอร่อย เลย
พลอยไปกินหรือยังข้าวกินให้หมด
กินแล้ว นี่เลย
น้องจะกินหมดแล้วนะ แล้วพี่กินยาตอนไหนอะแก้อักเสบพารา ฆ่าเชื้อ พลอยจะไปเล่นดีๆ ข้าวกินข้าวก่อน มันหยุดแล้วไม่เหรอ
ชอบพี่ดีกว่า
ค่อยๆกัด
เราไม่รู้หรอก
น้าไว้หุ่น
ไป ไป
พี่มิกมิก ชอบเลยพี่ชอบพี่ดีกว่าเพื่อนเจ้าชู้ นี่เราเพื่อนมีก็ไม่เป็นไร ไม่ออกเลยลงรักคนเดียวคนเดียวไม่ออกพี่มิกมิก ชอบเดินพี่ชอบ ก็ไม่เป็นไร พี่มิก ชอบเดินพี่ชอบ
เป็นจั่งใดอะ เจ็บปากสิกินให้หยังล่ะ ของแข็งๆ อะ ของนิ่มๆ ก็บ่กินละลูก หือ เอาค่อยๆ
เอาอันนี้หนึ่งค่ะ จ่ายตังค์ให้หน่อยค่ะ
หมูไหนอะลูก ไม่ใช่หมู จ้ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ พ้อกันคลิปหน้านะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามช่องแม่อ้อยกินแซบนำเด้อจ้า พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีจ้า